สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับห่าง หายไปนานนะครับ หลายวันติดภารกิจนะ ก็ไปร่วมงานบุญที่ วัดบ้านท่าสะแบงนะอาจารย์ต้อมนะฮะ เป็นงานวันเกิดนะครับก็ทำโรงทานด้วยนะครับ โรงทานเอาน้ำไปแจกนะครับ ก็ขนมนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมา ที่เดิมนะครับปกติแล้วนะครับ ก็มาทำ ฮานอยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เลขที่ได้นะครับ หลับลาวเมื่อวานก็เป็นออกเป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์เนาะ2002 นะครับ เกิดวันที่ 20 สิงหานะครับ ส่วนตัวเลขวันนี้นะครับนี่ครับมี 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับ คัดมาแล้วนะครับ คัดมาแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวเด่นก็คือเลข 4 นะครับ ตรงกลางนะครับ ก็ สั้นๆแบบนี้เลย 4 5 6 5 4 6 ได้ไหมครับ ตัวเรียงกันนะครับ เน้นที่เลข 4 นะครับ ก็มี 5 4 แล้วก็ 4 6 นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะส่วนนี้ <laughs> ต้องลาไปแล้วครับขอทุกท่านโชคดีอันนี้สมาชิกใหม่นะครับ ตัวเด็กๆนะครับไม่ใช่ยายนะ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้สวัสดีครับ ถุงทองป๋อตุงป๋อตุงให้เลขอะไรวันนี้ อันนี้เป๋าตังไม่ใช่เป๋าตุงนะครับอันนี้เป๋าตัง น้องคือเป๋าตังนะน้องนี้ เป๋าตุงเป๋าตังถุงเงินถุงทองนะครับ มี4ตัวหายไปตัวหนึ่ง ถุงทองหายนะครับเหลือแต่ถุงเงิน หายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอเลย รถติดไปกับรถหรือเปล่านะ ชอบขึ้นล้อรถ เพื่อนบ้าน โอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับโชคดีนะครับทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ